ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สารจากสวนเช้าวันนี้ จะ นำคุณผู้ชมไป ร่วมอนุโมทนา ในการบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันวิสาขบูชาที่วัดดอนแรดนะครับ ซึ่งเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ สาธุชนชาวพุทธ ได้พากันไปทำบุญนะครับ ในช่วงเช้าๆนี้ เนื่องจากวันนี้นั้น ได้รับเกียรติจากท่าน นายกเทศมนตรีตำบลตาดทอง คือท่านพระสุนันท์คำลือ ท่านก็เป็นบุคคลที่มีใจบุญใจกุศล ได้มาร่วมบำเพ็ญบุญกับพี่น้องบ้านดอนแฮดด้วยนะครับ ซึ่งขณะนี้ท่านก็ได้ เป็นประธานในการ บำเพ็ญบุญ โดยได้ นำคณะสาธุชนชาวพุทธ ได้ ร่วมกันทำบุญตักบาตร นะครับ ซึ่งขณะนี้นั้น พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมในการทำบุญก็ได้มาร่วมกันตักบาตรนะครับ ในขณะนี้กำลัง ทำบุญตักบาตรกันอยู่นะครับ ซึ่งพี่น้อง ชาวบ้านดอนแฮดก็ มากันค่อนข้างจะหนาตาพอสมควรนะครับ ถือเป็นการทำบุญ ในกรณีพิเศษ เนื่องจากวันนี้เป็นวัน วิสาขมาศ หรือวิสาขบูชา นะครับ ในวันเพ็ญเดือนหก ซึ่งวันนี้ ถือเป็นวันประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พี่น้องชาวพุทธ เชื่อว่าจะทั่วโลกก็เป็นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธที่เป็น พุทธแบบ ไทยๆนะ พุทธไทยๆก็คือ พุทธเถรวาทนะครับ ซึ่งในเมืองไทยเรานี่ นับถือพุทธศาสนาแบบเถรวาท นะครับ แล้วก็แบ่งนิกายเป็น ธรรมยุต กับมหานิกาย นะไม่ว่าจะเป็นนิกายไหน ก็ได้ชื่อว่าเป็นพี่น้องชาวพุทธด้วยกัน แล้วเชื่อว่าในสังคมไทยเรานี่ จะทำบุญตักบาตรกันอย่างนี้ อย่างทั่วหน้าทีเดียวนะครับ นะ การทำบุญตักบาตรนี่ถือว่าเป็นประเพณี ของชาวพุทธ ที่เนื่องมาตั้งแต่อดีตโบราณกาลนั่นแหละนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วพระสงฆ์ท่านจะออกบิณฑบาต ในละแวกหมู่บ้านในช่วงเช้าๆช่วงประมาณสักเจ็ดโมงเช้าเนี่ยท่านจะบิณฑบาตในละแวกหมู่บ้าน ยกเว้นว่าวันที่เป็นบุญกุศลอย่างนี้ นะ ที่พี่น้องชาวพุทธ ไปพร้อมกันตักบาตรที่ที่วัด นะครับบางครั้งท่านก็จะเดินมารับบิณฑบาตที่หน้า ศาลาการเปรียญนะแต่ว่าวันนี้ท่านให้พี่น้องเราไป ทำบุญตักบาตรภายในศาลาการเปรียญนะครับ นะนี่หลังจากที่ทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเมื่อคณะสงฆ์ท่านมาพร้อม พิธีกรก็จะนำพี่น้องสาธุชน ร่วมกัน ไหว้พระรับศีลนะครับ นะนี่ช่วงนี้ก็กำลัง นำพี่น้องเราไหว้พระรับศีล นะ ปกติแล้วการไหว้พระรับศีลนี่ก็ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาของพิธีกรรมทางศาสนาคือก่อนที่จะถวายสังฆทานก็จะสมาทานศีลรับศีลก่อนนะครับ นะโดยทั่วไปก็จะสมาทานศีลห้านะครับยกเว้นว่าในกรณีพิเศษซึ่งจะมีบางท่านไปสมาทานอุโบสถศีลนะครับ หลังจากที่สมาทาน ศีลแล้วนะครับ ท่านประธานก็จะให้ศีลให้ศีลเสร็จก็จะเข้าสู่พิธีถวายสังฆทาน ซึ่งขณะนี้นั้นท่าน นายกเทศมนตรีก็ให้เกียรติ นำถวาย
ให้พร้อมหน้าพร้อม
ข้าวบูชาพระพุทธนะครับ
พร้อมด้วยกายวาจา
หลังจากที่ถวายข้าวบูชาพระพุทธเสร็จแล้ว พิธีกรก็จะนำพี่น้องชาวพุทธเนี่ยกล่าวคำ
อิมานิ
ถวายภัตตาหารหรือเรียกว่าถวาย
มยังพันเต
สังฆทานนะครับ
ภัตตานิ
ซึ่งก็จะมีข้อความบางตอน
สัพพตายะ
จะให้คุณผู้ชมได้
สุขายะ
รับฟังช่วงถวายสังฆทานครับ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ภิกษุสงฆ์ ขอภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะ อาภิวานานาสิเลสา นิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง อา นา ยัญจะโค หิตายาสา ทา นะโส อุปะกัปปะติ
ครับหลังจากที่ ทายุทายิกาได้ถวายภัตตาหารเสร็จคณะสงฆ์ นำโดยท่านอาจารย์พระครูวินัยธรนุพรชาคโรเจ้าวาดวัดดอนแรดท่านก็ นำคณะสงฆ์กล่าวคำอนุโมทนาทานนะครับหลังจากท่านกล่าวคำอนุโมทนาทานเสร็จ นะครับพี่น้องก็ นำ ภัตตาหารตลอดทั้งจตุปัจจัยไทยทานไปถวายคณะสงฆ์นะครับ สุดท้ายท่านก็จะรดน้ำมนต์ เป็นการ ให้พร ด้วย น้ำพุทธมนต์นะครับซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระธรรมทำให้ผู้ได้รับ พระธรรมนั้นมีความร่มเย็นเป็นสุข นะครับพิธีกรรมการทำบุญในวันนี้ก็ เสร็จสิ้นด้วยดีนะครับก็ ทาง คณะทายุทายิกาชาวบ้านดอนแฮด ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านด้วยที่มาร่วมทำบุญในวันนี้หวังว่า โอกาสหน้าทุกท่านก็คงจะมาร่วมทำบุญอีกเช่นเคย ขอทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญขอบพระคุณครับ